ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 6 พฤษภาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอฟาตีพัวพันข่าวซบวูฟสุดช็อกเลยนะ โดยอันซูฟาตีปีกดาวโรจน์ของทางบาร์เซโลนาตกเป็นข่าวว่าอาจจะย้ายไปร่วมทีมวูฟอย่างสุดช็อกก็เป็นได้ โดยวันเดอร์คิชของทางบาร์เซโลนาเตรียมที่จะเข้าสู่ตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากที่ไม่ได้รับความนิยมนะฮะในการคุมทีมของชาบีเอร์นันเดสสักเท่าไหร่นัก โดยฟาตีในวัย 20 ปีได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในลาลิก้าเพียงแค่ 11 เกม เท่านั้นในรายการนี้ โดยจอชเมนเดสเอเจนต์ของเขากระตือรือร้นที่จะพาเขามาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในครั้งนี้ โดยตามการรายงานจากทางกาตารันนะฮะ เปเปอร์สปอร์ตเปิดเผยนะว่าทางวูฟเนี่ยยินดีที่จะยื่นข้อเสนอ 26 ล้านปอนด์บวกกับทางบริเวณเนเวชสำหรับค่าตัวฟาตีมาร่วมทีม โดยปีกรายนี้เนี่ยผมยังไม่ได้รับความเชื่อมั่นในการย้ายไปยังถิ่นโมรินิวและต้องการจะย้ายไปเล่นกับทางสโมสรที่ใหญ่กว่า หากเขาต้องการออกจากทางบาร์เซโลนาในครั้งนี้ โดยมีการอ้างนะว่าเมนเดสซึ่งเป็นลูกค้าจำนวนมากที่ทางวูฟได้เริ่มกระบวนการการโน้มน้าวใจฟาตีวงการว่าการย้ายไปยังถิ่นโมรินิวนั้นอาจจะเป็นความคิดที่ดี ซึ่งเมนเดสเชื่อว่าปีกทีมชาติสเปนสามารถใช้ทีมของชูเรนโรเปติกีเป็นฐานเพื่อตั้งหลักในพรีเมียร์ลีกก่อนที่จะขยับขยายย้ายไปยังสโมสรที่ใหญ่กว่านี้ อย่างไรก็ตามฟาตียังไม่ได้รับความเชื่อมั่นนั้น และยังสามารถที่จะเลือกที่จะอยู่กับทีมบาร์เซโลนาต่อไปได้ แต่เชื่อกันว่าชาบีเองก็คงจะจำกัดโอกาสในการลงสนามของเขาอย่างมาก หากเขาเลือกที่จะจากไปในครั้งนี้แต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้การอนาคตของอันซูฟาตีที่แมนยูก็เล็งๆเอาไว้อยู่เหมือนกันนะ เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ ทูเคิลปัดคอนเฟิร์มมูอานี่เป็นเป้าหมายของทางเสือใต้นะ โดยโทมัส ทูเคิลเทรนเนอร์ของบาเยิร์นมิวนิกปฏิเสธที่จะยืนยันเลยนะว่าปรักดานโกโรมูอานี่ดาวยิงของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทางโกโรมูอานี่นั้นกำลังมีผลงานที่ยอดเยี่ยมในรายการนี้ หลังยิงไปแล้วมากถึง 21 ประตูจากทุกรายการให้กับทางแฟรงก์เฟิร์ตและในช่วงปลายปีที่ผ่านมาก็เป็นหนึ่งในขุนพลที่ทีมชาติฝรั่งเศสชุดรองแชมป์โลกกันอีกด้วย ซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้การจับตามองดาวยิงวัย10 ปีรายนี้อย่างใกล้ชิด เช่นเดียวกับทางบาเยิร์นมิวนิกและก็ทางปารีสแซงต์แชร์แมงโดยเสือใต้ต้องการกองหน้ารายใหม่เข้ามาร่วมทีมในฤดูกาลหน้า เนื่องจากทางเอริกมัสซิงชูโปโมติงที่ต่อสัญญาออกไปอยู่ในช่วงปลายอาชีพ ขณะที่ซาดิโอมาเน่ก็สอบแววจะถูกปล่อยตัวหลังก่อเหตุเช้าต่อยหน้าลีรอยซาเน่เมื่อถูกนักข่าวถามว่าโกโรมูอานี่นั้นคือเป้าหมายในการเสริมทัพของเสือใต้ได้หรือไม่ ทูเคิลก็ตอบแบบเลี่ยงๆนะว่าผมไม่สามารถยืนยันเรื่องนี้ได้หรอกนะ ผมจะไม่ยืนยันด้วยนะว่ามันเป็นแบบนั้น และในตอนนี้มันก็ไม่ใช่หัวข้อที่คุณต้องคุยกันในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะมีแนวโน้มแน่นอนนะผมว่าอาจจะสอยรักดันโคโรมูอานี่ของแมนยูไปก็เป็นได้ เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ เสียเผยจูดฟันเงินที่2ราชันเป็นรองเพียงคนนี้โดยทางจูดเบลลิงแฮมเตรียมกลายเป็นผู้เล่นที่มีรายได้มากที่สุดเป็นอันดับที่2ของทางเรอัลมาดริดตามการรายงานซึ่งเปิดเผยรายละเอียดของสัญญาที่เขาได้รับการเสนอโดยเบลลิงแฮมวัย 19 ปีตกเป็นข่าวอย่างหนักในการย้ายไปยังราชันชุดขาวในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากที่ลิเวอร์พูลถอนตัวจากการไล่ล่ากองกลางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ล่าสุดนั้นรายละเอียดของสัญญาที่เขากับทางเรอัลมาดริดเนี่ยได้รับการเปิดเผยในงานการจากทางแซเจอร์บาจิโวโดยการรายงานข่าวระบุเลยว่าเบลลิงแฮมนั้นจะเซ็นสัญญา 6 ปีซึ่งทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นที่ทำรายได้สูงที่สุดอันดับ 2 ของสโมสรรองจากทางเอเดนอาซาซึ่งเชื่อได้เลยว่าค่าเหนื่อยราวประมาณ 380,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ในครั้งนี้ นอกจากนี้แล้วเบลลิงแฮมจะมีค่าสัญญาอยู่ที่ประมาณ 875 ล้านปอนด์หรือเท่ากับ 1,000 ล้านยูโรมันเป็นกระแสข่าวที่รุนแรงเป็นอย่างมากเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะว่าราชันชุดขาวใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงในการย้ายทีมครั้งนี้แล้วแต่ค่าตัวย้ายยังไม่ได้รับการเปิดเผยในครั้งนี้โดยมีการรายงานต่ออีกนะครับว่าทางเซอร์แซติโบเนี่ยยังระบุด้วยนะว่าในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาการดำเนินการของการย้ายทีมสวิงเป็นอย่างมากไปหาเรอัลมาดริดเนื่องจากลิเวอร์พูลล้มเลิกแผนของพวกเขาในการล่าตัวเบลลิงแฮมโดยทีมแชมป์ยุโรปยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการและก็มีแนวโน้มนะว่าจะเสนอเงินเริ่มต้นอยู่ที่100 ล้านปอนด์แต่ก็คาดการณ์กันว่าจะไม่มีปัญหาใดๆเกี่ยวกับการตกลงค่าตัวขั้นสุดท้ายเนื่องจากมีการคาดการณ์กันว่าเบลลิงแฮมนั้นจะกลับมาเป็นผู้เล่นเรอัลมาดริดอย่างแน่นอนในช่วงเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ เทนฮากเตือนแอนโทนีต้องคุมระดับอารมณ์ตนเองให้ดีนะโดยอีริกเทนฮากกุนซือทางแมนยูออกโรงนะฮะเตือนแอนโทนีปีกค่าตัวแพงในให้ควบคุมอารมณ์ของตนเองในสนามแต่ยืนยันแล้วว่าดีแล้วที่ดาวเตะชาวบราซิเลียนรายนี้เล่นด้วย passion ที่เขามีโดยแข้งค่าตัว 82 ล้านปอนด์ถูกใบเหลืองจากการไปตั้งใจฟาวใส่อเล็กซิส แม็กอาลิสเตอร์ ของทางไบรตันและจากนั้นก็ไปทะเลาะกับทางบรูอิชดังระหว่างเกมที่ทีมของเทนฮากแพ้ไป 0-1 ที่เอเม็กซ์สเตเดียมเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาซึ่งนายใหญ่ผีแดงเนี่ยวิจารณ์แอนโทนีว่าต้องควบคุมอารมณ์ของตนเองให้จงได้แต่ก็ยอมรับนะว่าด้วยอารมณ์ที่ร้อนแรงของนักเตะเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในเกมของเขาอยู่แล้วและก็รู้สึกสบายใจกับสิ่งนั้นตราบเท่าที่เขาสามารถควบคุมอารมณ์ได้ Passion เป็นจุดแข็ง แน่นอนว่าจนถึงระดับหนึ่ง คุณต้องควบคุมมัน คุณต้องการ passion และความปรารถนาที่จะชนะการต่อสู้ในเกม เขาแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก และเขาก็มีความทะเยอทะยานสูง อย่าทำอะไรเกินไป โฟกัสในเกมของคุณ และสิ่งที่ต้องการในเกมในครั้งนี้ ถ้าเขาทำอย่างนั้นได้ เขาจะเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม ผมคิดว่าการพัฒนาของเขาค่อนข้างจะแจ่มแจ้งและชัดเจน โดยแมนยูมีโอกาสแก้ตัวจากเกมที่แพ้ไบรตัน เมื่อพวกเขาจะพบกับทางเวสต์แฮมที่ลอนดอนสเตเดียมในวันอาทิตย์ที่ถึงนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ เทนฮากออกมาเตือนแล้วว่าอย่าคิดจะทำอีก ไม่อย่างนั้นก็ดูแล้วอาจจะไปก็เป็นได้ เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ แมนยูหวังจะบรรลุข้อตกลงต่อสัญญาหัวหอกตัวเก่งในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับ 4 ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษหวังว่าพวกเขาจะสามารถรั้งตัวมาคัสแรชฟอร์ดกองหน้าคนสำคัญของทีมเอาไว้ต่อไปได้ ในขณะที่การเจรจาสัญญาฉบับใหม่นั้นกำลังมีความคืบหน้าในขณะนี้ โดยการรายงานจากทางเดอะเทเลกราฟระบุเลยนะว่าทีมปีศาจแดงได้ดำเนินการยื่นข้อเสนอให้กับแข้งวัย 25 ปี ได้และพิจารณาไปแล้ว และการเจรจากำลังมีความคืบหน้าไปได้ด้วยดี โดยพวกเขาหวังว่านักเตะจะยอมตกลงเซ็นสัญญา และอยู่กับทีมต่อไปอย่างน้อย 2-3 ปีนับจากนี้ โดยสัญญาฉบับปัจจุบันของแรชฟอร์ดนั้นจะหมดลงในปี 2024 ในขณะที่เจ้าตัวนั้นรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ โดยในช่วงซีซั่นนี้เขาได้กลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญของเอริกเทนฮาก โดยกลับมาโชว์ฟอร์มการถล่มประตูจนรั้งดาวซัลโวของสโมสรอยู่ในขณะนี้ ดาวยิงปีศาจแดงทำไปแล้วถึง 29 ประตูจากการลงเล่น 52 นัดในทุกรายการ โดยยิงในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะ ได้ทั้งหมด 16 ประตู และก็ทำไป 5 แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด 32 นัด และช่วยทีมคว้าแชมป์คาราบาวคัพไปแล้ว ในขณะที่ยังเหลือการลุ้นพื้นที่ท็อป 4 รวมทั้งลุ้นแชมป์ FA คัพกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ ถ้าผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ แฟนแมนยูได้เฮ เทนฮากแย้มการ์นาโชคัมแบ็กฟัดกับทางเวสต์แฮมนะ โดยเหล่าสาวกปีศาจแดงได้รับข่าวดีก่อนเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับทางเวสต์แฮมวันอาทิตย์นี้ เพราะล่าสุดนั้นกุนซือเอริกเทนฮากแย้มเองอาเดอันโดการ์นาโชปีกดาวรุ่งจอมพริ้วมีโอกาสกลับมาช่วยทีมหลังจากที่พักแข้งไปนานหลายสัปดาห์ในครั้งนี้ ซึ่งทางเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยนะว่าอาเดอันโดการ์นาโชนะฮะปีกดาวรุ่งชาวเจนไต มีโอกาสที่จะกลับมามีชื่อช่วยทีมในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ปีศาจแดงบุกไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคมนี้ซึ่งการ์นาโชนั้นพักแข้งยาวมาอย่างตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมีนาคมเนื่องจากมีปัญหาเจ็บที่ข้อเท้าซึ่งตอนแรกคาดการณ์กันว่าเจ้าตัวนั้นน่าจะกลับมาได้ในเกมที่แมนยูบุกพ่ายไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนไป 0-1 ในวันพฤหัสบดีที่ 4 พฤษภาคมแต่สุดท้ายก็ยังไม่พร้อมขณะนั้นล่าสุดเทนฮากก็แย้มนะว่าดาวเตะสายสปีดวัย 18 ปีรายนี้มีแววจะคัมแบ็กในเกมที่ลอนดอนสเตเดียมช่วงคืนวันอาทิตย์นี้อย่างแน่นอนนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโลสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนตามชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ